คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เราเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ค่ะ ตอนนี้มาแล้วอีกหนึ่งสายนะคะ คุณสมศักดิ์จากนครสวรรค์ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสมศักดิ์เชิญเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับขอขอรบกวนอาจารย์หน่อยนะครับ
เชิญครับ
ครับอาจารย์ครับเออพอดีผมมีมีเรื่องปรึกษาคืออย่างผมมีบุตรสองคนแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
ครับ
แต่ว่าศาลศาลมีคำสั่งรับรองบุตรแล้วเนี่ย
โอเค
เออแล้วแล้วผมจะมีสิทธิ์ในตัวบุตรเท่าเทียมกับการจดทะเบียนไหมครับ
คือจดทะเบียนรับรองบุตร
ครับหมายถึงว่าผมมีปัญหาแล้วก็ เออมีคำสั่งศาลให้รับรองบุตรบุตรจะเป็น
ครับ
รับรองแล้วแล้ว
ครับ ตอนนี้บุตรบุตรที่บิดารับรองแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะได้สิทธิ์โดยสมบูรณ์จากบิดา
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะมีผลตามกฎหมายเหมือนกัน ตอนนี้
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ถ้าเราไปจดทะเบียนรับรองบุตรโดยตรงนะครับ เราก็ไปยื่นเรื่องสอบสวนอะไรต่างๆ จดทะเบียนไป อันนั้นก็เกิดผลสมบูรณ์ ตอนนี้ศาลสั่ง สั่งให้เราว่าให้ไปจดทะเบียนรับรองบุตร หรือสั่งว่าคนนี้เป็นบุตรของเรา
เออสองคนเป็นบุตรของเราครับ
ถ้าถ้าศาลสั่งบอกเป็นบุตรของเราโดยตรง อันนี้ก็ชัดเลยว่าอันนี้เกิดผลตามคำพิพากษาของศาล แต่ถ้าศาลบอกว่าสั่งให้เราไปจดทะเบียนรับรองบุตร แต่เราไม่ไปจดให้ถือคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา ตรงนั้นมันก็จะเป็นขั้นตอนตรงที่ว่าเมื่อเขาไปแจ้งขอจดทะเบียนแล้ว แล้วเราไม่ไปเขาเอาคำพิพากษาไปจด อย่างนั้นก็จะเกิดสิทธิ์เหมือนกัน
ครับตอนนี้
ครับ
คำสั่งเสร็จแล้วผมไปจดที่อำเภอแล้วได้
ครับถ้าจดแล้วก็เกิดผลสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์แล้วแล้วอย่างนี้ครับอาจารย์ครับมันมีปัญหาตรงที่ว่าสมมติภรรยาจะขอ ขอแยกทางอ้างว่าอยู่กับครอบครัวไม่ได้เรื่องอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีเรื่องไม่มีอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาจะขอขอบุตรขอบุตรไปเลี้ยงอย่างเงี้ยเราเรา
ครับ
เรา เราไม่ยินยอมได้ไหมครับคือ
คือตอนนี้ตอนนี้บุตรยังเป็นผู้เยาว์อยู่หรือเปล่า เกินยี่สิบหรือยัง
อะไรครับ อะไรครับอาจารย์
ตอนนี้เด็กสองคนนี้อายุเกินยี่สิบหรือยังครับ
ยังครับห้าขวบกับเจ็ดขวบเองครับอาจารย์
อ่าห้าขวบกับเจ็ดขวบ ตอนนี้ถือเป็นผู้เยาว์ เพราะฉะนั้นผู้ใช้อำนาจปกครองก็จะมีบิดามารดานะครับ
ครับ
ตอนนี้ พอศาลมีคำสั่งว่าให้เรารับรองบุตรและรับรองไปเรียบร้อยก็ถือว่าบุตรเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของทั้งพ่อและของแม่
ครับ
วันนี้เมื่อพ่อกับแม่จะแยกทางกันนะครับ พอจะแยกทางกันเนี่ย เด็กยังไม่รู้ติภาวะ อาจจะต้อง คือถ้าตกลงได้ก็ก็ว่ากันไป ถ้าตกลงกันไม่ได้ อาจจะต้องไปยื่นคำคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง ว่าใครเป็นผู้มีอำนาจใช้
ขอคำสั่งว่าจะให้ใครรับอ่ารับรับเลี้ยงใช่ไหมครับอาจารย์
ใครเป็นผู้มีอำนาจที่จะดูแลใครมีอำนาจปกครอง คือปกติเนี่ย
ครับแต่ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็อยู่บ้านผมแล้วก็การส่งเสียทุกอย่างผมหมดเลยแทบทุกอย่างเลย
ครับ คือ ความเป็นแม่
เกี่ยวไหมครับเกี่ยวกับ
ความเป็นแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะอุปการะเลี้ยงดูบุตรได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ศาลอาจจะต้องดูนะครับ คือตกลงกันได้นี่จบ ไม่ว่ากันแล้วเด็กยินยอมสมัครใจอยู่กับใครนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับตอนนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้เลยเนี่ยอาจจะต้องดูเด็กเป็นหลักด้วยว่าเด็กอยู่กับใครเด็กอยากอยู่กับใครแล้วศาลจะดูต่อว่าอยู่กับใครมีอนาคตมากกว่า
ครับ
อยู่กับใครมีประโยชน์กับเด็กมากกว่า
ครับ
ถ้าตกลงกันได้จบตกลงไม่ได้ศาลจะเป็นคนชี้
อ๋อตอนนี้อาจารย์ครับเรียนมันอย่างนี้บางทีช่วงที่อยู่เนี้ยบางทีเขาคุกคีกับลูกโดยที่
ครับ
ทุกอย่างเราให้ความอุ่นให้รักไม่แพ้แม่แล้วก็เลี้ยงดูทุกอย่างแต่นี่ถ้าเกิดเขาบอกให้เลือกอย่างเงี้ยแล้วเกิดลูกลูกคือความใกล้ชิดความอะไรไปทางแม่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่เสียเปรียบอาจารย์
ครับ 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 ก็ตอนนี้ศาลต้องต้องดูครับเรื่องนี้เวลาขึ้นศาลไม่ได้ขึ้นศาลธรรมดาขึ้นศาลครอบครัว
อ๋อ อ๋อครับ
ก็จะมีองค์คณะที่เป็นผู้พิพากษาสมทบ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ตัวผู้พิพากษาหรอกแต่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นตัวแทนเข้ามานั่งอยู่ในองค์คณะของศาลด้วยเขาจะปรึกษาในแง่ของการ
อ๋อ
คุ้มครองเด็กมากกว่า
อ๋อครับอาจารย์ครับอีกอีกเคสนึงครับอาจารย์สมมติมันอย่างนี้แต่มันไม่มันไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด
เด็กอนาคต ครับ ครับ
สมมติกรณีอย่างเคสเนี่ยสมมติเราจะแยกแต่ว่า เออสมมติ เขาไปแบบสมมติเขามีคนอื่นแต่ว่ามีแนวโน้มว่าใช่แต่เราไม่มีหลักฐานตัวเนี้ยเรามีตรงนี้เราอ้างอิงได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ
อ้างอิงว่าเราไม่ให้เขาเพราะว่าเขาไปโดยที่ไม่อาจารย์คือไม่มีเรื่องไม่มีอะไรกันเลยแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งลูกทิ้งเดือนหนึ่งไปครั้งสองครั้งแล้วเราก็เราก็ทะเลาะกันจนเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็
คือ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่มีแนวโน้มว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยอาจารย์
ก็ จะกล่าวหาอย่าง ตรงๆอย่างนั้นคงไม่ได้เพียงแค่ว่าเวลาไปแสดงข้อเท็จจริงกับศาลเนี่ย
ครับ
คงต้องแสดงข้อเท็จจริงตามที่ที่ปรากฏตามที่เรารู้เราเห็นไอ้เรื่องคาดเดาข้างหน้าเนี่ยอันนี้พูดไปก็ไม่มีน้ำหนักเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้
ใช่ใช่ครับไม่ไม่มีหลักฐานครับอาจารย์ผมเข้าใจ
ครับ ทีนี้ลักษณะที่ที่เขาไปแล้วเดี๋ยวก็ทิ้งลูกเดี๋ยวก็หายจากบ้านไปออกจากบ้านไปเป็นประจำตรงนี้หาพยานมาพิสูจน์ได้
ครับ อ่าตรงนี้อาจารย์คือบางทีเดือนหนึ่งเนี่ยโกหกว่าไปหาญาติไปไปพ่อแม่ไปหาเพื่อนไปเลี้ยงลูกแต่จริงๆเช็คไปเช็คมาไม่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 ไปตามในที่พูดเลยแล้วตอนหลังมารู้ว่าเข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 าคบกับผู้ชายแบบคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้อาจารย์
ครับ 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 ครับครับ ก็ก็เล่าพฤติการให้ศาลฟัง
ครับ
ศาลก็จะพิจารณาว่าตกลงแล้วอยู่กับใครนี่น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าถ้าให้เด็กไปอยู่กับแม่บางทีเด็กอาจจะเลือกแม่แต่ถ้าไปกับแม่แล้วมีความเสี่ยงที่เด็กอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ศาลก็อาจจะสั่งให้อยู่กับพ่อ
อ๋อครับ
ครับ
แต่มันไม่มันไม่มีพยานเดียวอาจารย์ที่ว่าอ้างว่าอยู่อย่างนี้มันไม่มีลูกว่าเออ เขาก็อ้างว่าไม่มีพยานเขาไม่ได้ไปอะไร
ตอนนี้ฐานะเป็นไงครับฐานะของทั้งสองฝ่าย
ใช่ไหมอาจารย์ ครับ
เรากับภรรยาเนี่ย ใครมีฐานะดีกว่ากัน
อ๋อ
ใครจะให้การ ศึกษากับลูกได้มากกว่าใครจะให้ความอบอุ่นกับลูกได้มากกว่า
อ๋อดูตรงนี้ด้วยนะครับอาจารย์
ลูกอยู่กับใครมีความสุขมากกว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นครับเพราะเรื่องครอบครัวนี่เป็นเรื่องละเอียดคือผมจะตอบฟันธงตรงนี้อาจจะตอบไม่ได้ว่าตกลงแล้วคุณพ่อจะได้หรือคุณแม่จะได้อันนี้
อ๋อ ครับ
ตอบยาก
ครับ
นะครับหรือบางทีศาลอาจจะกำหนดเงื่อนไขว่าอยู่กับคุณพ่อแต่คุณแม่ก็มารับได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรืออยู่กับคุณแม่คุณพ่อมารับได้และสุดท้ายเนี่ยพอเด็ก สามารถตัดสินใจอะไรได้อาจจะเอามาไต่สวนมาสอบถามอีกรอบหนึ่งก็ก็เป็นไปได้
ก็สรุปตอนละสรุปแล้วมันก็ต้องสมมติต่างคนต่างไม่ยอมก็ต้องสู้กันที่ศาลใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับศาลจะเป็นคนชี้ครับ
แต่ว่าผมก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับเพราะว่าผมจะศาล
มีครับ ครับ
แต่ถ้าถ้าถ้าไม่จดทะเบียนศาลไม่รับรองนี่ผมไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้อันนี้อันนี้ถามเป็นความรู้
จริงๆแล้วสิทธิ์ของคุณนี่อ่อนด้อยกว่าเพราะว่าถ้าเราจดทะเบียนสมรสแล้วบุตรที่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเราด้วยการที่ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยกฎหมายบอกเลยว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงฝ่ายเดียว
อ๋อสมมติเคสนี้ผมไม่ได้จดแล้วศาลไม่มีคำสั่งรับรองหมดเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหมอาจารย์
แต่ว่า อ่า ตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติไม่สมรสแล้วศาลไม่ได้สั่งสมมติอย่างเงี้ยกรณี
นะวันนี้นะต่อให้ศาลสั่งแล้วคุณไปจดทะเบียนรับรองบุตรการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยไม่ทำให้เราได้สิทธิ์ ที่จะเรียกร้องจากบุตรแต่ทำให้บุตรได้สิทธิ์ที่จะเรียกร้องจากเรา
ยังไงนะอาจารย์อันนี้ผมไม่ได้จดทะเบียนนะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าไปมีศาลคำสั่งว่าอ่า
ไม่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสไง แต่ตอนนี้ประเด็นประเด็นเรื่องลูกเนี่ย
สองคนนี้บุตรเป็นของผมอย่างเงี้ย
ครับการที่ไปรับรองว่าเป็นบุตรทำให้บุตรได้สิทธิ์นะครับ ทำให้บุตรได้สิทธิ์ มีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากพ่อได้
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกจากพ่อได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไม่รับรองตรงนั้นเขาก็จะไม่ได้รับ
อ๋อ แล้วแต่เคสนี้ผมมีสิทธิ์เรียกร้องใช่ไหมอาจารย์มีเรียกเรียกร้องบุตรที่จะเป็นของผมใช่ไหมครับอาจารย์
ตอนนี้จดทะเบียนก็ถือว่าบุตรเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเรา
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้จดนะฮะแต่ว่าศาลรับรอง
ไม่คำสั่งศาลนั่นแหละตอนนี้ถือว่าเป็นบุตรบุตรเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเราด้วย
อ๋อ
นะครับ ก็จะกลับไปสู่จุดที่เราคุยกันแต่ต้นคือถ้าถ้าตกลงกันไม่ได้จะขออุปการะเลี้ยงดูก็ต้องไปยื่นคำร้องที่ศาลครอบครัว
ครับครับเข้าใจแล้วครับ
ครับ ก็ติดต่อทนายครับ
อืมครับครับครับเอาละครับเข้าใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
มากครับเข้าใจครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอให้โชคดียังไงก็
ครับครับ
วันนี้ถ้าไม่คิดถึง
อนาคตของน้องอืม
แฟนคิดถึงครอบครัวสามีภรรยาเนี่ยคืออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ต้องคิดถึงลูกไว้เป็นหลัก
ค่ะ
น้องสองคนจะอยู่ยังไงอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรใครจะส่งเสียให้เขาได้ดีกว่า
อืม ค่ะ
และตัวตัวพ่อตัวแม่เองก็ต้องไม่มีทิฏฐินะครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเอาชนะเพื่อให้เด็กมาอยู่กับเราแต่สุดท้ายเนี่ยจะเลี้ยงเด็กจะดูแลเขาจะส่งเสียเขาได้แค่ไหน
ค่ะ ให้มองอนาคตของลูกเป็นตัวตั้งไว้ก่อนตอนนี้มามี
ครับ
มีมาอีกหนึ่งสายค่ะอาจารย์คะ คุณสมศักดิ์จากเชียงรายนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ คุณสมศักดิ์ค่ะ
ครับ คือผมขอเท้าความหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือผมได้อยู่กินกับภรรยาเนี่ย ภรรยาผมนี่เป็นข้าราชการครู
ครับ
อยู่กันมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
ครับจดทะเบียนไหมครับ
จดจดทะเบียนด้วยครับ
ครับ
นะครับ จดทะเบียนสมรส
ครับ
แล้วทีนี้อยู่ไปอยู่มาเขามันไปมีกิ๊กกิ๊กใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วผมไปตามเจอที่บังกะโลไงผมถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้เป็นหลักฐานบันทึกวิดีโอไว้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่ะมันพอจะเป็นหลักฐานได้ไหมครับนะ
ก็
ฟ้องร้อง
ก็เป็นหลักฐานได้แล้วตอนนี้เราอยากจะทำอะไรอ่ะ
ฟ้อง ก็คือต้อง
อยากจะหย่า
ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอย่างเงี้ย
อ่าคือตอนนี้ไอ้หลักฐานที่มี ถ้าหญิงไปมีชายอื่นไปคบชู้กฎหมายก็จะเรียกลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อย่างเนี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะฟ้องหย่าได้แต่ถ้าเราไม่ฟ้องหย่าหญิงเราก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายจากชายที่มามีอะไรกับตัวภรรยาเราได้
อ๋อครับ
นะครับตอนนี้
ครับ
ต้องถามว่าจะฟ้องแบบไหน แล้วสิทธิ์จะมีอะไรบ้าง
คือ จะฟ้องเรียกค่าเสียหายเงี้ย
ครับฟ้องเรียกค่าเสียหายก็ก็ฟ้องฟ้องชายฮะฟ้องฟ้องผู้ชายคนที่มาเป็นกิ๊กนั่นแหละ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วทางไอ้แฟนของผมนี่ทางวินัยเนี่ยฟ้องได้ไหมครับ
คือจะไปทำเขาทำไมครับจะไปร้องร้องวินัยให้ภรรยาออกจากงาน
ครับทางวินัยอ่ะ
เอ่อ เอ่อถ้าถ้าไปร้องนะเขาจะถูกสอบสวนถ้าพฤติการของเขาเนี่ยขัดต่อการที่จะเป็นครูนะครับแล้วเขาถูกลงโทษทางวินัยถูกให้ออกถูกไล่ออก และสุดท้ายเนี่ยแล้วจะทำไงครับเขากลับมาอยู่กับเราไม่มีงานทำ